มาหาน้องแล้วนะคะ
เศร้าเถอะ
ได้เจอกันแล้ว
เอาบ่ให้เลย
ไม่หลับ
หลับปุ๋ย
เอาบ่อุ๋งอิ๋งเอาน้องบ่ลูก
ใครจะยุ่ง
เจ้าอย่าความแท้
จมูกคือกันเลยกับพี่อุ๋งอิ๋งน่ะ จมูกพาล่ำพารวยเลย
โอ้ยคนรักแมว คนรักแมว
คนรักแมว นี่ค่ะ คนรักแมวค่ะ
คนรักเมียอยู่นี่ค่ะ
ปิดไปเลยค่ะ
แม่ย่านแมวทรงแต่ลูกแมวมาให้
ผู้บัดไอทีล่ะถ่ายรูปส่งมาให้แม่เนาะจ้ะ
แม่อันนี้นะสิแบบบ่รู้ว่าแบบให้เข้าย่านหรือว่าแบบ
สร้างภูมิต้านทานให้แม่
ใช่ แมวมันมา
เราจะช่วยเลี้ยง
ไม่ถือไปให้ไปเอาคำคุ้นลูกมา
แม่หน่อยซื้อ
แม่หน่อย
กำไรขาโบทัน เดี๋ยวแม่หน่อยให้อันนี้ไปก่อนนะลูกเด้อ เดี๋ยวให้หนูโตอีกนิดนึงเดี๋ยวแม่หน่อยมาใหม่อีกเด้อคนเก่งเด้อ
ขอบคุณค่ะ
ให้หนูปังๆเด้อลูกเด้อ
ขายออกปังๆเด้อขายออก
ปังปัง500 ล้านขึ้นนะคะ
500 ล้าน
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยูทูบอยู่บนกองเงินกองทองเลย
เดี๋ยวเราถ่ายภาพนิ่งดีกว่า
ขอบคุณนะคะ
อันนี้ให้บำรุงซอ
ขอบคุณค่ะ
เป็นเด็กดีเด้อลูกเด้อฉลาดฉลาดเด้อลูกเด้อคนเก่งบนหัวบนหัวนี่แหลม เป็นเจ้าคนในคน
ใช่ไหมคะ
เฮ้ยยิ้ม
รู้ใช่ไหมนี่
ให้แม่หน่อยเด้อกับพ่อนนท์เด้อกับพ่อกับแม่เด้อลูกเด้อ
พอนนท์กับพอนนท์ดอก
พ่อนนท์ว่าพ่อนนท์ว่าอันมื้อนี้พ่อนนท์สิถือ30 ล้าน
สาธุ
อยากลองถือเบื้องนอกแล้ววันที่หนึ่ง
มารับขวัญ มารับขวัญน้องมาถือ30 ล้านพ่อนนท์ว่า
ก็เลยไปถอยสอยมาอีกสินเบลอเลย
ที่แรกแม่หน่อยว่าสิไปซื้อกำไรขาให้น้องแล้วบัดนี้มาบ่ทันบ่เป็นหยังเดี๋ยวสิมาอีกอยู่เด้อลูกเนาะ
ขอบคุณมากเลยแวะมาก็ดีใจแล้วค่ะ เดินทางมาตั้งแต่เมื่อคืนนี่แบบอันนี้เลยนะคะ
แม่นจ้ะ
เนียนครับ
ยาวเลย
ออกจากนั้นตีหนึ่งครึ่ง
อันอยู่ปั๊มนั่นยังตี 3 ครึ่งอยู่เลย
พ่อเอกกาเดียว
ตอนฮอนนี่แจก
ผมสองกะพออีกกะเดียว
ซอกันดูแลเจ้าของเด้อ
ได้ค่ะแม่
บำรุงหลาย
ช่วงนี้ห่วงนอนเนี่ย
บินด่วนจากสมุทรสาคร ปลายทางเมืองขอนแก่น สวัสดีครับ สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเนาะ พ่อๆ แม่ๆ FC อีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ แล้วก็ที่ขาดบ่ได้เลยนะครับเนาะ FC พลังเงียบทุกคนนะครับเนาะ เข้ามาแล้วนะครับเนาะ ฝากกดติดตามนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเนาะ <coughs> โอ้ย เป็นกำลังใจให้กันนะ ขออภัยนะครับ ช่วงนี้ลงคลิปห่างๆ เพราะว่าบ่ค่อยสำบายนะครับเนาะ บ่าวฟังลำบ่ค่อยสำบายช่วงนี้ ใช้เสียงหลายบ่ได้นะครับ ก็จั่งที่พ่อแม่ FC เห็นคลิปผ่านๆ มาสองสามคลิปนะครับเนาะ ก็คือเว้าหลายบ่ได้ เว้าแล้วมันเป็นไอ ไอหนักนะครับ เอาละนะครับ พาดหัวไปนะครับเนาะ คำว่าบินตรงนะครับเนาะ บินตรงบินด่วนจากสมุทรสาครไปทางเมืองขอนแก่นเนี่ยนะ ก็สืบเนื่องว่านะครับ เมื่อคืนนะครับ วันที่ 15 นะครับ นะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ทีมงานทำการแสดงอยู่ที่วัดท่าเสานะครับ <coughs> จังหวัดสมุทรสาครนะ หลังจากแสดงเสร็จแล้วนะครับเนาะ อีหล่าอุ๋งอิ๋งกับบอสโจนะครับ ก็ได้ <coughs> เป็นตัวแทนนะครับ ได้ร่วมถวายผ้าป่าให้กับทางวัดนะครับเนาะ นะ แล้วพอจบภารกิจในการแสดงนะครับ ทีมงานอีหล่าอุ๋งอิ๋งนะครับ พร้อมด้วยเสี่ยนนท์นะครับ JB นะครับ <coughs> เดินทางยิงตรงนะครับ ยิงตรงจากจังหวัดสมุทรสาครนะครับ มาไสครับ มาขอนแก่น มาที่ไหนครับ นะ เพราะว่าแม่ FC หลายคนอาจจะจำได้นะครับเนาะ นะ หมู่บ้านบริทาเนียนะครับ ตำบลบ้านเป็ด อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่นนะครับ เป็นบ้านหลังล่าสุดนะครับ ที่บอสโจซื้อนะครับ เพราะว่าแม่ FC อาจจะจำได้นะครับ ว่าอีหล่าเคยมาขึ้นบ้านใหม่ แล้วก็เคยขึ้นร้องเทิงรถแห่นำนะครับเนาะ ตอนขึ้นบ้านใหม่นะ เลขทะเบียนบ้านนะครับ เลขที่บ้าน 898/6 นะครับเนาะ <coughs> มาหยังครับนะ มาร่วมนะครับ ผูกแขนรับขวัญนะครับ ลูกชายหล่าบอสโจ ก็คือน้องยูทูบนะครับ เด็กชายพัชระ นวงศานะครับ คลอดแล้วนะครับเนาะ คลอดตั้งแต่ช่วงต้นเดือนนะครับเนาะ นะ ที่โรงพยาบาลกรุงเทพขอนแก่นนะครับเนาะ ก็ได้มาพักนะครับ ซอนุชก็ได้มาพัก มาพักอยู่ที่บ้านบริทาเนียนะครับ อยู่ขอนแก่นนี่แหละนะ เป็นหยังผมคือฮู้ติ ตอนนี้ผมก็อยู่ขอนแก่นนะครับนะ ผมก็อยู่ขอนแก่นนะ บ้านก็อยู่บ้านเป็ดนะครับ หมู่บ้านบริทาเนียผมผ่านประจำนะครับนะ ผมถึงรู้นะ ทันทีที่เห็นพ่อเอกโพสต์นะครับ ว่าไปทางขอนแก่นเนี่ย ผมก็พอจะอ่านเกมออกแล้วว่า สงสัยว่านะครับเนาะ น่าจะมาผูกแขนรับขวัญน้องชายหล่าคนนี้ล่ะ แล้วก็วันนี้วันที่ 16 นะครับเนาะ ไม่มีคิวงานการแสดงนะครับ บ่มีคิวงาน สาวน้อยบ่มีคิวงาน เป็นวันเดินทางนะ อีหล่ากะหลังจากเสร็จจากนี้แล้วนะครับเนาะ ก็จะเดินทางไปศรีสะเกษนะครับ กลับบ้านหนองคูนะครับเนาะ ไปพักผ่อน ไป เขาเรียกว่าไปเก็บของ ไปเคลียร์ของนะ หลังจากที่ออนทัวร์กรุงเทพฯ มา 15 มื้อเต็มๆ นะครับ ของก็คงจะหลายนะครับเนาะ พวกของฝากจาก FC คือสิหลาย ก็ต้องไปจัดการ <coughs> อิหยังให้เรียบร้อยนะครับนะ มันก็เลยนะ ไปนะ อีหล่าก็สิไปก่อนนะครับ เราไปวัดหนองคูก่อน แล้วก็พรุ่งนี้วันที่ 17 นะครับ มีงานแสดงที่บุรีรัมย์นะครับเนาะ อยู่บุรีรัมย์นะ เพราะว่า FC บุรีรัมย์ก็ฝากต้อนรับลูกสาวนำนะครับเนาะ เอาละนะครับ คลิปนี้นะ ก็ฝากไว้ส่ำนี้ <coughs> พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณสำหรับทุกๆ ท่าน ทุกๆ ยอดการรับชม ทุกๆ ยอดการติดตามนะครับ หวังว่าจะซัพพอร์ตกันแบบนี้ตลอดไปนะครับ จากใจผู้บ่าวฟังลำ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ